สวัสดีค่ะ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวทวิพรสายจันทร์ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนบางปะอิน สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา รับผิดชอบการจัดการเรียนรู้ จัดการสอน ในรายวิชา ประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ขอนำเสนอสภาพปัญหา ที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ตามวิดีทัศน์บันทึกการสอน และการจัดทำประเด็นท้าทาย ตามบันทึกข้อตกลงการพัฒนางาน ในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และการเสริมสร้างเจตคติที่ดีของนักเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ โดยใช้นวัตกรรมโมเดล GREAT GREAT ค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้มาจาก 4 ด้านด้วยกัน ซึ่งก็คือ 1. บริบทโรงเรียน 2. นักเรียน 3. ธรรมชาติของวิชา และ 4 ด้านตนเองค่ะ โรงเรียนบางปะอิน เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง เปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 อีกทั้งยังมีนักเรียนเข้าร่วมโครงการ ความสามารถพิเศษด้านกีฬาฟุตบอล ในส่วนของด้านที่ 2 ด้านนักเรียนนะคะ นักเรียนโรงเรียนบางปะอิน ส่วนใหญ่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดค่ะ เนื่องจากนักเรียนอพยพย้ายเข้ามาจากต่างจังหวัดเพื่อตามผู้ปกครองมานะคะ นักเรียนจึงมีพื้นฐานวิชาประวัติศาสตร์ไม่เท่ากัน จากชั้นม.ต้นและชั้นม.4 อีกทั้งรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เป็นเนื้อหาประวัติศาสตร์สากล ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่นะคะ ก็จะไม่คุ้นเคยกับสถานที่ ชื่อบุคคล ชื่อเฉพาะต่างๆ ที่กล่าวถึงในประวัติศาสตร์ ส่วนมากจึงมองว่าประวัติศาสตร์สากลเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็ไกลตัว ในส่วนของวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ นักเรียนมีพื้นฐานมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แล้วนะคะ ว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนค่ะ แล้วก็ทราบว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยเป็นอย่างไร แต่นักเรียนรู้เพียงแค่ทฤษฎีค่ะ และยังไม่เห็นภาพ ไม่เห็นความเชื่อมโยงของแต่ละขั้นตอน เพราะเวลาในการเรียนประวัติศาสตร์ค่อนข้างจำกัดนะคะ ก็คือ 1 คาบต่อสัปดาห์ และนักเรียนส่วนมากก็รู้จักหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไทยค่ะ เพราะว่าคุ้นเคยกับประวัติศาสตร์ไทยเป็นอย่างดี แต่ในส่วนของประวัติศาสตร์สากล ก็ยังคงเป็นเรื่องใหม่สำหรับนักเรียนค่ะ ด้านที่ 3 ธรรมชาติของวิชานะคะ ในการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมาคุณครูกลุ่มสาระสังคมศึกษา พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีเจตคติที่ไม่ดีกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เช่น ต้องอ่านหนังสือเยอะ ต้องท่องจำ จำยากชื่อเฉพาะเยอะเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ยังเข้าใจผิดด้วยว่าวิชาประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวในอดีต ไม่รู้จะเรียนไปทำไม แล้ววิชาประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นการเรียนการสอนในส่วนของภาคทฤษฎี ด้วยเนื้อหาที่มีจำนวนมาก ในหน่วยการเรียนรู้นี้มีเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ แล้วก็หลักฐานที่สำคัญที่นักเรียนควรรู้ตามยุคสมัย แต่นักเรียนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์ใช้อย่างไร และหลักฐานทางประวัติศาสตร์สากลแต่ละชิ้นที่เขาเรียนนะคะ จะนำไปศึกษาประวัติศาสตร์หัวข้ออะไรได้บ้าง ส่วนที่ 4 ด้านของตนเองค่ะ ตัวของผู้สอนเองเป็นคนที่มีความสามารถในการจัดทำสื่อการสอนนะคะ แล้วก็ได้มีการคิดนวัตกรรมขึ้นมานะคะ ก็คือนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ค่ะ ด้วยนวัตกรรมโมเดล GREAT นะคะ GREAT ที่เคยนำไปใช้กับนักเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นอื่น ๆ มาแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูประวัติศาสตร์หลาย ๆ ท่านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จึงได้นำความรู้เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เกิดความคิดริเริ่ม หาวิธีการค่ะ ว่าจะจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างไร เพื่อให้แก้ปัญหาการเรียนรู้เรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ และหลักฐานทางประวัติศาสตร์สากล ให้นักเรียนมีพื้นฐานจากหน่วยการเรียนรู้นี้ ไปสู่การเรียนรู้ในหน่วยต่อไปได้ค่ะ การจัดการเรียนรู้นะคะ มีกระบวนการขั้นตอนในการวางแผน และดำเนินงานในการจัดการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนดังนี้นะคะ คือการวิเคราะห์หลักสูตรค่ะ จัดทำโครงร่างของหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการสอนทำสื่อการสอนนะคะ จากนั้นให้ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมเนี่ยช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง พร้อมทั้งนำไปปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำนะคะ จากนั้นนำไปจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ปรับกิจกรรม ให้เหมาะสมกับบริบทนะคะ เมื่อมีการบันทึกผลการเรียนรู้ ก็จะสะท้อนให้นักเรียนทราบเป็นระยะระยะ ปรับวิธีการวัดผลประเมินผล โดยการใช้วิธีการที่หลากหลาย จนนักเรียนมีผลการเรียนผ่านเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ จากสภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ดังกล่าว ครูผู้สอนจึงได้จัดการเรียนรู้เรื่อง หลักฐานทางประวัติศาสตร์สากล และวิธีการทางประวัติศาสตร์ โดยใช้วิธีการสอนโดยเน้นกระบวนการกลุ่ม วิธีสอนประวัติศาสตร์ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ และใช้นวัตกรรมเกรดเข้ามาช่วย โดยมีวิธีการและผลลัพธ์การเรียนรู้ดังต่อไปนี้ค่ะ ในคาบเรียนก่อนหน้า ก่อนที่จะอัดวิดีทัศน์นะคะ ก็ให้นักเรียนฝึกตั้งคำถาม ที่นักเรียนอยากรู้ในอารยธรรมที่นักเรียนสนใจนะคะ และที่นักเรียนสุ่มจับได้นะคะ อย่างเช่นจีน อินเดีย เมโสโปเตเมีย กรีกโรมัน แล้วก็อียิปต์นะคะ เป็นการใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ นวัตกรรมเกรดนะคะ G Games นะคะ จัดการเรียนการสอนโดยใช้เกมเป็นฐานค่ะ โดยการจัดกิจกรรมให้นักเรียนจับกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มก็จะจับฉลากสุ่มค่ะ ให้กลุ่มละ 1 อารยธรรมนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเล่นเกม ตามหาหลักฐานของอารยธรรมของตนเองให้เจอค่ะ โดยนักเรียนจะได้ฝึกทักษะการสืบค้นทำกระบวนการกลุ่มนะคะ อีกทั้งฝึกสอนให้นักเรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความมุ่งมั่นในการตามหาหลักฐานของกลุ่มตนเองให้สำเร็จค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ฝึกฝนขั้นตอนที่ 2 3 และ 4 ในวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็คือการรวบรวมหลักฐานค่ะ ประเมินคุณค่าหลักฐาน วิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ข้อมูลค่ะ R represent การส่งตัวแทนของนักเรียนนะคะ มานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน หลังจากหาหลักฐานครบแล้วนั้น นอกจากนั้นนะคะ จะทำให้นักเรียนได้ฝึกการพูดการนำเสนอแล้ว ยังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้เรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในแต่ละอารยธรรม จากการเห็นเพื่อนเขาออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ เป็นการใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในขั้นตอนที่ 5 ค่ะ ก็คือการเรียบเรียงและการนำเสนอผลงานนะคะ ต่อไป E นะคะ enthusiastic เป็นการเรียนแบบกระตุ้นให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการหาหลักฐาน เมื่อนักเรียนไม่แน่ใจว่าหลักฐานชิ้นนั้นเนี่ยมันใช่ของกลุ่มตนเองหรือไม่นะคะ ครูก็ใช้วิธีการกระตุ้นนะคะ โดยการมีคำใบ้มีเบาะแสนะคะ ให้นักเรียนเกิดความสงสัย ตั้งคำถามให้นักเรียนเกิดการอยากเรียนรู้นะคะ จนนำไปสู่การสืบค้นค่ะ และนำไปสู่ทักษะนะคะ ที่นักเรียนควรได้ก็คือการสืบค้นนะคะ การคิดวิเคราะห์นะคะ ในการสืบค้นหาหลักฐานค่ะ A ตัวที่ 1 นะคะคือ A admire ผู้สอนใช้วิธีการเสริมแรงทางบวกให้กับนักเรียน ด้วยการชื่นชมและปลูกฝังให้เพื่อนๆในห้องนะคะ ชื่นชมให้กำลังใจเพื่อนในการออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ A ตัวที่ 2 นะคะก็คือ Active ค่ะ จัดการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือกระทำและใช้กระบวนการต่างๆ และการได้รับประสบการณ์ตรงจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในห้องเรียนค่ะสุดท้ายนะคะตัว T Technology ในการจัดทำกิจกรรม นักสืบหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ เป็นหลักฐานในยุคอารยธรรมโบราณที่นักเรียนไม่คุ้นเคยและไม่รู้จักนะคะ แต่นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ จาก keyword หรือชื่อหลักฐานที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ จนทราบว่าหลักฐานชิ้นนี้นะคะ เป็นของอารยธรรมใดค่ะ จากกระบวนการจัดการเรียนรู้ดังกล่าว โดยใช้กระบวนการกลุ่ม สอนโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอนนั้นนะคะ ส่งผลให้นักเรียนเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีเหตุผล และการคิดแบบวิธีการทางประวัติศาสตร์ จากการจำลองให้นักเรียนใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการสืบหาหลักฐาน การค้นหาข้อมูลจาก keyword และร่องรอยหลักฐานที่มีอยู่ ความสามารถในการคิด และทักษะชีวิตที่นักเรียนได้รับ หลังจากได้ทำกิจกรรม ในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่นำเสนอ ในด้านของความรู้ นักเรียนสามารถจำแนกหลักฐานทางประวัติศาสตร์ประเภทต่างๆ ได้ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ และวิเคราะห์คุณค่า ประโยชน์ของวิธีการทางประวัติศาสตร์ได้ ผ่านการเลือกศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ตนเองสนใจคนละ1ชิ้น 2 นะคะ ด้านทักษะค่ะ นักเรียนได้ใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์ สืบค้น คิดแบบวิธีการทางประวัติศาสตร์ ผ่านการทำงานกลุ่ม และในส่วนของด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ นักเรียนได้ฝึกการมีวินัยจากการทำงาน อีกทั้งยังฝึกเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และมุ่งมั่นในการทำงานจนเกิดความสำเร็จด้วยค่ะ การจัดการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แบบกระบวนการกลุ่ม โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นั้น จึงเป็นการแก้ปัญหาการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติจากการจำลอง โดยได้ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์จริง พร้อมทั้งได้เรียนรู้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มากมาย ที่ถูกค้นพบในยุคสมัยอารยธรรมโบราณนั้น นอกจากนักเรียนได้พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์แล้ว ยังเป็นการเสริมสร้างเจตคติที่ดีของนักเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ โดยนักเรียนได้ฝึกคิด ฝึกลงมือทำ ลงความเห็น วิพากษ์กันในกลุ่ม เกิดความสนุกสนานในการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่แปลกใหม่ สามารถนำความรู้ในครั้งนี้ไปเชื่อมโยง และต่อยอดไปถึงหน่วยการเรียนรู้ต่อไป ในเรื่องอารยธรรมของโลกในยุคโบราณอีกด้วย ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ